สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Slice and Dice จะเป็นไงนั้นไปชมกันเลยครับ เราไม่ธรรมดาเอา normal เลยแล้วกัน โอ้ ตัด3ธนู2 2 damage 2 damage อ๋อ1 mana ไม่ได้แย่โล่3ดีฮิว3อ๋อ โอเค โอเค ได้ อันนี้3ฮิว3โอเคโลไหม ธนู2โอเค มีอีกรอบสวย อันนี้ฮิวให้นี่ โอเคอันนี้ตีใส่นี่โอเคอันนี้ตายอันนี้ตีใส่ นี่อันนี้ตาย อันนี้จะโจมตีนี่ ไอ้ป้องกันนี่ แล้วก็รับมานาโอเค ปล่อยดีไหมอ่ะ ได้ปล่อยไปก็ได้ ตีเฟนเหรอ โอเค เอาอันนี้ดีกว่า โอเค Inventory Continue ไป อันนี้3อันนี้4แล้ววะ อันนี้โจมตี นี่โจมตี อ๋อ มีสีกำกับอยู่ ได้ มานาหนึ่งมาก่อน อ่ะ รีโล โจมตี2โอเค เอา defense มาก่อน มา เอาอันนี้มาป้องกันนี่ รับดามา โอเค มีด โจมตีนี่ โจมตีนี่ โอเค end turn โอเค นี่แหละที่ต้องการ ปึ๊บ อันนี้ฮิวมาเลย โอเค รีโลไหม สวย โจมตี2อ่ะ หมุนอีกรอบหนึ่ง สวก ฮิว3เอาอันนี้มา อันนี้มาโจมตีนี่ให้หมดก่อน โอเค Send a hero to 3 HP ได้ ทนได้อยู่ โอเค โจมตี2เวท2โจมตี2โล่2โอเค โล่อีกรอบนึง ฮิว3นี่แหละ ฮิว แฟร์5 damage 2 shield หรือ2 damage เอานี่มาใช้ก่อน แล้วก็โล่โจมตีแดง กับโจมตีเทา ป้องกันนี่ เฮ้ย ลืม โอเค ช่างแม่ง 4โอเค อันนี้เหลือละ โอเค 1หัวใจใหญ่กับ มา แรนดอม ฮิว2 7 7 5 5 4 4อันนี้ดีกว่า โอเค ลุย โอ้เชี่ย โฮลี่ โอเค เอานี้เก็บมาก่อน ฮิวไม่ได้ช่วยเลยวะ รีโรใหม่แล้วกัน 2ฮิว3กัน1 4หู4 4 8สุดท้ายละคืนได้ไหม มาโลไหม สวย อันนี้กันนี่ นี่กันนี่ โอเค รอด แฟร์5 damage อันนี้ยิง มา โอเค อ่ะ ได้แค่นี้ โอเค healer 3โอเค reroll ใหม่ 2 2 2โอเค สีเหลืองคือ3 damage โอเค อ๋อ อันนี้โจมตีคู่ สีฟ้ายังโดนอยู่อีกเหรอวะ โอเค5นี่วะ โอเค มา ฮิว3เก็บมา โอเค อันนี้สุดละ มา โอเค สีเทากับสี อันนี้ โจมตี2 4โอเค โอเคชิว โอเค แล้วก็ฮิว3โอเค โอ้ยเฮียชิวแล้ว เรียบร้อย โฮลี่ ตัวนี้ก่อน3 3 3 1 2 2ไอ้เฮียติดพอยต์ด้วย เอาอันนี้ โอเค continue ไอ้เฮีย2 damage ทุกตัว อ่ะ อันนี้มาก่อน ได้ ตึง damage grow up reroll ไหม อันนี้โล่3ได้มา โอเค อันนี้คืออะไรนะ บวก3มานา โอเค โลใหม่ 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 โล โล2โล1 ฮิว3โรอีกรอบหนึ่ง ไอเชี่ยไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไร โลนี้ให้ตัวเอง มานา3รับไป ได้ ฮิว2โอเคสปอร์ ฮิว3เอาอันนี้มา โอเค ได้กันซะ <coughs> เสียงร้อง ได้เอามา รีโร รีโร ช่างแม่ง โอเค2 damage อันนี้โจมตี โอ้ตึงว่ะ โอ้เชี่ย ฮิว3ไอเชี่ยมา ต้องยอมตายตัวนึงอ่ะ เชี่ย โจมตี2 2 3 2โอ้ยสบายละ2 3ไอ้เชี่ยตายอยู่ดีอ่ะไม่เป็นไร เชี่ย โอ้โห เจ็บชิบหาย ตายอยู่ดีวะ จบเกม โอ้โหตึงได้นะ ตึงนะ ไอ้เชี่ย โอเค นานละ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด sub ไปด้วย แล้วก็ยากจริง ตึงตึงมาก เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไม่อ่านนะ ไม่อ่านด้วยนะ โอเค จบคลิป